ครับ ก็ขอบคุณสำหรับการตอบรับใน Piano and I The First Concert นะครับที่ดีมาก ๆ เลยครับ ตอนนี้แล้วเรากำลังจะมีคอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ ด้วยความที่ Piano and I เนี่ย เราเลยผมเลยแยกรุ่นเลย รอบแรกที่เล่นไปแล้วเนี่ยเป็นรอบวัยรุ่นนะครับก็จะขอบคุณสำหรับการตอบรับอย่างดีมาก ๆ ครับ ตอนนี้เดือนตุลาคมเราจะมี Piano and I and the Legend ครับ ก็จะเป็นการรวมตำนานเลยครับ ก็คือจะมีพี่
ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับ
กบทรงสิทธิ์ พี่ปุ๊อัญชลี
น้องเจมส์ได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับร่วมกับ partner คนสำคัญของทางเมจินะครับ
พี่ปั่นอาแปมชลัดพี่ต้นสุชาติ มีคุณพ่อด้วยครับ แล้วรวมไปถึงสาวๆด้วย
ลำดับต่อไปนะครับท่านแรก
นานๆที่เราจะมีคอนเสิร์ตที่เราสามารถชวนพ่อคุณแม่ไปดูได้
ขอเรียนเชิญพี่เปิ้ลด้วยนะครับขึ้นบนเวทีอีกครั้งหนึ่ง
ผมก็เลยคิดว่าอยากจะเล่นคอนเสิร์ตเปียโนกับศิลปิน
และขอเรียนเชิญทีม
ในตำนานเหล่านี้ครับ
บรรยากาศมันจะแตกต่างจากครั้งที่แล้วยังไงบ้าง feeling อะไรอย่างเงี้ย
7-Eleven จากบริษัท CP All จำกัดมหาชนขึ้นบนเวทีนะครับ
บรรยากาศจะแตกต่างอยู่แล้วครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้ว Piano and I เนี่ยทุกทุกๆบทเพลงทั้งคอนเสิร์ตจะโดนเล่าเรื่องด้วยเปียโนอยู่แล้วนะครับ แต่แค่พอศิลปินที่มา แนวเพลงและรุ่นและมันแตกต่างกันไปเนี่ยวิธีโชว์ก็จะเปลี่ยนไปหน่อย แต่ผมคิดว่าคอนเสิร์ตเนี่ยตั้งใจให้เป็นคอนเสิร์ตที่เราสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่คุณน้าคุณอาที่บ้านมาดูด้วยกันได้ ในปีปีหนึ่งจะมีสักกี่คอนเสิร์ตที่เราสามารถกลับไปบ้านแล้วแบบแม่ไปดูคอนเสิร์ตกันเถอะคุณอาไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันเถอะอะไรเงี้ยแล้วไปนั่งแล้วรู้จักกันทุกๆเพลงอะไรเงี้ยผมเลยอยากจะจัดตรงนี้ครับแล้วผมคิดว่าน่าจะมีความสุขกันทั้งครอบครัวครับ
เตรียมงานถึงไหนแล้ว
เตรียมงานตอนนี้เรียบร้อยค่อนข้างพร้อมหมดแล้วครับผมก็น่าจะเปิดขายบัตรวันแรกวันที่ 9 กันยายนนี้ครับคอนเสิร์ตจะเล่นในวันเสาร์ที่ 7 ตุลาคมครับที่ไบเทคบางนาครับ
ก็คือเหมือนแบบว่าดูอันที่แล้วแล้วเรียกดูอันนี้ได้อีก
ดูครั้งที่แล้วเนี่ยจะเป็นวัยรุ่นนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าวัยรุ่นมาดูครั้งนี้ก็ได้เพราะว่า ทุกๆเพลงที่ร้องมาเรารู้จักทุกๆเพลงครับแล้วก็ศิลปินในตำนานแต่ละท่านเนี่ยคือเราไม่ค่อยได้เห็นเขาขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่บ่อยๆครับผมแล้วโดยครั้งนี้เนี่ยมี เปียโนเป็นคนเล่าเรื่องด้วยนะครับนอกจากนั้นก็จะมีแขกรับเชิญพิเศษด้วย ก็คือครอบครัวผมเองก็คือคุณพ่อ คุณพ่อก็จริงๆคุณพ่อ ก็บอกไม่อยากขึ้นแล้วไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยผมก็บอกคุณพ่อขึ้นเถอะ เราเป็นลูกเราก็อยากเล่นกับคุณพ่อ แล้วก็คุณพ่อขึ้นเล่นกับผมเถอะอะไรเงี้ยนอกจากคุณพ่อแล้วก็อาจจะมีนักร้องรับเชิญคนอื่นนะครับในครอบครัวขึ้นร้องด้วยครับ
อันนี้ถือว่าแบบเป็นแขกคนไหนที่แบบเซอร์ไพรส์ยอมมาให้เราหรือว่าเชิญยากที่สุดเลย
เชิญยากที่สุดไม่ใช่คุณพ่อครับเชิญยากที่สุดเป็นอีกคนหนึ่งครับที่ตอนนี้เขาร้องเพลงทุกวันเลยครับในรายการนะครับ เขาร้องทุกวันในรายการจนพอผมบอกจะมีคอนเสิร์ตปุ๊บเนี่ยไม่มีใครถามแขกรับเชิญทุกคนถามเลยว่า น้องไบร์ทจะร้องเพลงไหมคะ ทุกคนถามเลยว่าน้องไบร์ทจะร้องเพลงไหมคะ
อ่า
ก็
ขอบคุณครับลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญทีมท็อป
เดี๋ยวจะไปเชิญให้นะครับเขา
จากบริษัทเซ็นทรัลฟู้ดรีเทลจำกัดครับ
คุยยากนิดนึงศิลปินคนนี้เขาแบบคุยยากนิดนึงนะครับเขาร้องเพลงทุกวันเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยว่าง
เขาเรียกค่าตัวแพงเหรอ
เขาเรียกค่าตัวแพงครับคนนี้เขาเรียกค่าตัวแพงก็เลยต้องแต่กะว่าจะเชิญเขานะเพราะว่าผมคิดว่า แฟนคลับหลายๆคนคงอยากฟังเขาร้องเพลงเนี่ยครับ
คือเขาออกเขาเวลาอ่านข่าวเขาร้องเพลงไป
เขาร้องเพลงบ่อยกว่าผมอีกครับ ตอนนี้ไปไหนมีแต่คนบอกว่า พี่ฟังน้องไบร์ทร้องเพลงทุกเช้าเลยค่ะอะไรเงี้ยครับผม
บอกเขาหน่อยว่ามีแฟนๆเรียกร้องขนาดไหน
ผมบอกเขาแล้วว่ามีแฟนเพลงเรียกร้องเยอะครับเขาก็บอกไม่มีปัญหาเลย แต่ค่าตัวจะแพงหน่อยนะแค่นั้นเอง
ขอบพระคุณครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญทีมแมคโคร
ต้องจ่ายค่าตัวเป็นอะไรคะ
ครับ
ครับบริษัท CP Axtra จำกัดมหาชนครับ
ต้องจ่ายค่าตัวเป็นอะไรคะ
ให้ไปหมดแล้ว
เดี๋ยวรอลุ้นเนาะว่าจะได้มีโอกาสไหม
รอลุ้นครับว่านอกจากศิลปินในตำนานแล้วนะครับจะมีศิลปินรับเชิญในตำนานอีกหนึ่งท่านขึ้นมาหรือเปล่า
ท่าน
แต่รับรองว่าสนุกแน่นอนก็อยากเรียนเชิญไว้ล่วงหน้านะครับ แล้วก็ฝากวัยรุ่นรุ่นเรานะครับ ฝากกลับไปบอกใช่ให้คุณพ่อคุณแม่กลับไปกดบัตรให้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้บอกว่านานๆที่เราจะมีโอกาสได้พาคุณแม่ไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันน่ะก็เลยอยากจะพาอยากฝากคอนเสิร์ต Piano I and the Legend ไว้ด้วยครับวันที่
ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญทีม Big C บริษัท Big C Super Center จำกัดมหาชนครับ
Piano I and the Legend วันที่ 7 ตุลาไว้ด้วยครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ต่อหน่อยนะ